ช่วงนี้มีข่าวอีกแล้วนะคะร้อนระอุวงการนางงามอีกแล้วนะคะคนชื่อย่อปอปลานะคะนางงามคนนี้นะคะช่วงนี้คนชื่อปอปลามันฮอตเหลือเกินสำหรับนะคะนางงามปอปลาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นนางงามระดับจังหวัดนะคะแล้วก็มีการเข้าร่วมการประกวดเวทีดังระดับประเทศอยู่จังหวัดอะไรหรือเปล่าสำหรับนางงามปอปลาคนนี้นะคะซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเพจอีกี้นะคะเขาได้เอามาลงเป็นว่านางสาธิตการเล่นนะคะเล่นยังไงได้รับเงินยังไงโอ้โหโปรโมทฉ่ำมากจนวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปรวบตัวมาแล้วนะฮะแล้วก็มีการสัมภาษณ์ออกมาเขาก็บอกว่า นะก็เหมือนรู้เท่าไม่ถึงการนั่นแหละนะฮะพอไปรับรีวิวงานไปถึงหน้างานก็กลายเป็นการเล่นอันนี้โดยที่ไม่ได้รู้เลยว่าจะเป็นเกี่ยวกับเว็บนี้ใดๆก็เลยรับงานไปรับงานเสร็จแล้วยังไงก็คือเขาบอกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็เลยโปรโมทไปอย่างนั้นแหละจริงหรือเปล่าเขาก็ว่ามันย้อนแย้งนะเพราะหนูโปรโมทแบบว่าพูดนู่นนั่นนี่โอ้โหชัดเจนมากๆ